นะครับ ผมยังไม่ได้เพราะว่ามือยังไม่ถึง เรือตัวใหญ่ครับ โอ้ตัวใช้ได้นะตัวสวยนะครับเขาก็ตกได้กันนะครับ ขอบคุณนะครับ เพิ่งทำได้พร้อมตกเดือนนี้แหละครับ ไปเรื่อยครับเดี๋ยวเอาพี่เอามาให้ดู
ไม่อย่างนั้นคือแบบ ถ้ามีเวลาก็ไปอย่างนั้นมันผมว่ามันสนุกดีอ่ะ
ใช่ พอดีผมทำรับเหมาครับแล้วผมไปทั่วประเทศ
อ๋อเหรอครับ
มันก็เลยแบบ
ก็เลยมีเวลาเลย
ได้ไปเรื่อยครับ นี่ฝีมืออย่างผมนะครับ นี่ขนาดเขาได้กันไปเป็น10โล20โลนะครับผมได้แค่นี้ก็ถือว่า สบายใจแล้ว
ได้
อันนี้นะเขาช่วยมาผสมนะครับที่บ่อธรรมชาติ เพราะว่าผมตกมาเกือบครึ่งวันแล้วคนเดียว ปลาได้เป็นตัวคนอื่นได้เป็น10ตัวเลย <laughs> ผมก็อันนี้ที่นี่นะครับ น้าเขาแนะนำว่าให้เป็น เขาเรียกอะไรนะพี่ไฮเกรดหัวเชื้อ
ไฮเกรดไฮเกรดกับขนมปัง
ผสม กับขนมปังนะครับ แล้วปลาจะกินนะครับอันนี้ผมก็ มาด้วยความไม่รู้ ตอนน้าเข้ามาแนะนำนะครับนะพี่ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ผมจะได้ปลาเพิ่มขึ้นไหม
แป๊บเดียว ปลาเยอะ ยังตะเพียนมา400กว่าโล
นี่เขาได้กันเยอะครับพี่มีผมไม่ได้อยู่คนเดียวแหละ
ไม่เหยื่อมันไม่ดีไง แต่ในเหยื่ออย่างนี้มันไม่กินแล้วมันกินยาก
เขาได้กันเยอะครับผมไม่ได้อยู่คนเดียวไม่ได้ว่าอะไรผมก็เลยไม่ได้อยู่คนเดียว
โยนไม่ต้องไกลครับ
แบบวันนี้น้าเข้ามาช่วยผสมให้
มันอยู่ที่เหยื่อตกปลาถ้าเกิดเหยื่อดีมันก็กิน
นะครับ
อยู่ที่เหยื่อ
อันนี้ test อะไรครับ test ว่า
อันนี้ โยนล่อให้มันมาอยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อโยนล่อหอย
หอย
ผมนึกว่า test ว่าเหยื่อใช้ได้หรือยังอะไร
ไม่ตกตุ้มตกตะกร้อตะกร้อไปไกลเลย
นี่ชุดตกปลานิล
ตกปลานิลแบบตก ใช้สปิน
นี่นะครับแบบนี้ เหยื่อนี่นะครับเดี๋ยวพี่เขาจะทำให้ดูหนึ่งไม้ มันไม่ใช่เรื่องง่าย ให้ดูกันชัดๆ บีบอย่างนี้จะอยู่เลยเหรอพี่
อยู่ บีบบน
ลองดูครับคราวนี้ตามสูตรเลย ตะกัว เชิญเลยครับเชิญเลย